เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่าฮักทุกคนด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่ในช่วงของผู้เล่นใหม่เข้าใจผู้เล่นใหม่นะครับผม <laughs> คือทุกคนเป็นไหมนะครับอีทูตนรกเนี่ยใครเป็นบ้างยกมือขึ้นคือตอนแรกอ่ะอีเราก็ฟิลจะฟิลแวมไฟไงคือเราอ่ะอยากฟิล ฟิวชั่นแวมไฟมาแบบนานมาก monster ทุกตัวแม่งหาง่ายหมดอีวูฟน้ำนี่คือแบบโอ้โหแบบมีเป็นโหลอ่ะมีเป็นเข่งนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของไอ้โกเลมมีเป็นเข่งคือเรา drop ได้นะครับผมวูฟน้ำเนี่ยมัน secret ดันนะครับอ่ะผมพูดก่อนอีแวมไฟเนี่ยมันมีอันเนี้ย drop จากด่านปกตินะครับเปิด scroll เล่นๆก็ยังได้เลยวูฟเนี่ยในเรื่องของ secret ดันนะครับผมไอ้ตัวเนี้ยดันไอ้โกเลมไฟเนี่ยดันปกติเนี่ยมันมาติดปัญหาอีตัวนรกก็คืออีทูตนรกนี่แหละนะครับผมทำไมวะเพื่อนทำไมมึงออกยากออกเย็นจังเลยนะครับผมเห็นหลายคนถามแล้วคือตอนแรกอ่ะผมพูดเลยช่วงแรกที่ผมเล่นไอดีเด็กน้อยอ่ะเด็กน้อยหอสังอ่ะกำลังเล่นเว้ยกำลังจะฟิลแวมไฟเว้ยประเด็นคือแม่งไม่มีทูตเว้ยคือแบบหาทูตนานมากคือทุกคนเข้าใจ feel ไหมคำว่าอีทูตไฟนรกเนี่ยมันต้องเปิด scroll เอาอะ get ปะคือมันต้องเปิด scroll แล้ว คือมึง scroll มันกี่ตัววะแล้วกูจะได้ทูตไฟยังไง คือประเด็นคือมันหายากมากคืออีแวมไฟเนี่ยมันเป็นช่วงชีวิตในการตัดสินเลยใครได้ทูตไฟมาช่วงแรกๆเกมมันบอกเลยว่าเก็บเถอะนะครับเก็บเถอะอย่ากินนะครับผมมันเป็นตัวที่แบบมึงจะเห็นคุณค่ามันมากๆคือ ตอนแรกอ่ะผมเล่น ID น่าจะประมาณเดือนที่2มั้งประมาณเดือนที่2นี่แหละเริ่มแล้วจะฟิลแวมไฟแล้วตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดคือแบบ แล้วคือเราซื้อ ID มาเข้าใจ feel ของว่าซื้อ ID มาใช่ไหมเปิดไปดู ในเรื่องของ collection ไปดู collection เสร็จปั๊บชิบหายจิ้มไปดูเฮ้ยมันมีนักทูตไฟเว้ยในใจคิดเลยโอ้โหชื่นใจแล้วแบบอย่างน้อยก็ได้ในเรื่องของแวมไฟมาแล้วพอไปเปิดดูชิบหายเจ้าของดีแม่งกินโอ้โหกูเครียดเลย ด้วยความที่ว่าผู้เล่นใหม่ไม่รู้ไง คือก็เรียบร้อยครับเต็มปากเต็มคำครับเต็มที่ฮะและทีนี้ก็วิ่งวนกันหาครับโอ้โหบอกเลยว่าแวมไฟอ่ะมันจะสำเร็จได้ก็มีแค่ไอตัวนี้แหละถ้าจะซื้อดีก็แนะนำนะครับดูตัวนี้เป็นตัวเป็นองค์ประกอบหลักด้วยนะคือแวมไฟอ่ะถ้ามันมาช่วงแรกๆอ่ะมันทำให้ดีของเราไปได้เร็วขึ้นเว้ยทั้งเนโคก็ลงได้นะมังกรก็ได้มังกรนี่เก่งเลยลงหอแบบเฟี้ยวฟ้าวเลยนะครับผมคือถ้ามีแวมไฟเนี่ยบอกเลยว่าช่วงแรกๆจะแบบ easy มากๆนะครับผมแต่แบบอันนี้คืออะไร <laughs> เพื่อนอันนี้คืออะไรพี่อีหยังวะก็จะว่าอีหยังวะคือเป็น monster นรกมากเว้ยที่ผู้เล่นหลายๆคนเว้ยผมเป็นหนึ่งในนั้นอะที่หาวิ่งหามันแทบทุกแบบคือแวมกูอยากได้แวมมึงเข้าใจกูไหมกูอยากได้แวมเราจะอัพมึงแท็กไงได้ไหมคือมันหานานมากเว้ยทุกคนแล้วมัน drop จาก scroll อ่ะแล้วมันตกคือมันได้แค่กรณีเดียวคือต้องเปิด scroll เอาและคนแบบผมอ่ะแบบเราอ่ะดวงดีไหมล่ะดวงดีมากดวงดีมากใช้เวลาไปรอบเป็นเดือนกว่าจะเปิดได้ก็คือแบบบางคนแบบพ่อกูท้อแล้วกูท้อแล้วอะไรประมาณนี้นะครับก็มาเป็นช่วงบ่นแบบเบาบางกันครับกับอี monster นรกนี่นะฮะโอเค